สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะมารีวิว วันนี้ป้าอ้อยสั่ง เต็นท์นะคะ สั่งเต็นท์ผ้าใบ ไว้ตั้งใช้ประโยชน์ใช้สอยนะคะ สั่งมาเขาเพิ่งมาส่งนะคะ มารีวิวกันให้เพื่อนๆได้ ชมว่า ใช้ได้สะดวกดีไหมนะคะ สมกับราคาไหม ตัวนี้น่าจะเป็นขานะคะเป็นขาเหล็ก นะคะ เราแกะออกมาดูนะคะ จะเป็น สำหรับให้เราต่อแน่ๆ ตรงนี้เนาะ ไม่เคยต่อ ไม่เคยทำตรงนี้เลยนะ แล้วเรามาดูนะคะ ในถุงนี้น่าจะเป็น ตัวต่อนะคะ น่าจะเป็นข้อต่อข้องอที่สำหรับให้เราเนาะได้สอดขาเหล็กนะคะ น่าจะประกอบไม่ยากนะคะ จริงๆแล้วมันเต็นท์ต้องใช้คนหลายๆคนเนาะ แต่วันนี้เรามี2คนนะคะ ป้าอ้อยเป็นคนถือกล้องนะคะ ลุงเขาเป็นคน จะประกอบ นี่ดูซิว่าประกอบ2คนได้ไหม นะคะ อันนี้น่าจะเป็นผ้าสำหรับคลุมนะคะ คลุมเต็นท์แน่ เป็นผืนใหญ่ๆ เอาตามไปดูเลยจ้า ต่อขานะคะ ตัวนี้จะเป็นมาต่อขาตั้งนะคะ คือลุงจะจับคนเดียวนั่นแหละ ป้าอ้อยก็จะถือกล้องเนาะ จะไม่ได้ช่วยเลยนะคะ เท่ากับว่า เต็นท์เนี่ย ติดตั้งคนเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าขาตัวนี้ต่อเสร็จแล้วก็จะใช้พิงหรือตั้งกับพื้นซีเมนต์นั่นเองนะคะ ก็เลยจะแบบ เดี๋ยวก็หล่น เดี๋ยวก็ ตั้งได้นะคะ เป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีคนช่วย ตัวช่วยไม่มีเลยนะคะเนี่ย ลุงก็จะเสียบไว้อย่างเงี้ยนะคะ พิงไว้ตั้งไว้ อาศัยแรงโน้มถ่วงนะคะ ก็จะไปต่ออีกขาหนึ่งนะคะ ลองดูซิว่า เราจะสามารถตั้งเองได้ไหม นี่นะคะ ขานี้เราก็จะเดินมาช่วยดันให้มันตั้งไว้ พอตั้งเสร็จนะคะ เราดูว่า ผ้าที่คลุมหลังคาเขาเข้าล็อกไหมนะคะ นี่นะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ปรับอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ ปรับ เป็นสามารถเป็นเต็นท์ที่สวยงามน่ารักนะคะ ติดตั้งไว้กันแดดกันร่มนะ ไว้เผื่อเราใช้มานั่งตั้งโต๊ะอย่างนี้นะคะ นี่สี่ขา ตั้งไว้ เดี๋ยวจะย้ายมุมนะคะ ไปไว้ใต้ถุนศาลาตรงนู้นนะคะ เพราะว่าลมแรงนะคะ ช่วงนี้จะลมแรงมาก เนี่ย ตอนนี้ตั้งตรงอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณ 3 เมตรนะคะ ยกมาไว้ตรงนี้ ประมาณ 3 เมตร ราคา 799 บาท เต็นท์ก็กระทัดรัดติดตั้งง่ายนะคะ สะดวกสบายเหมาะมีไว้ประจำบ้านสำหรับใช้สอยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า